คู่กรณีเห็นยังเข้มหัสวีร์ฝากประโยคเด็ดหลังเม้นหยาบลามครอบครัวค่ะ สืบเนื่องมาจากประเด็นของพระเอกชื่อดังเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลโพสต์เดือดกลางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยข้อความที่ชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์หยาบคายลามไปถึงคนแม่ จนหนุ่มเข้มสวนกลับไปว่าไอชิบหายปล่อยผ่านหลายรอบแล้วนะ ซึ่งล่าสุดหนุ่มเข้มได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าในตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นใคร ได้รูปได้อะไรมาหมดแล้วเหลือแค่สถานที่บ้านเขาสำหรับเรื่องรูปคดีก็ต้องดูก่อนว่าสามารถเรียกร้องได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเรื่องรูปคดีจะให้ผู้ใหญ่ช่วยติดตามให้ ถ้าเขาดูอยู่อยากฝากบอกอะไรว่าบางทีคนเราก็ตลกต้อยเป็นคนเหมือนกัน เรามีความรู้สึกไม่อยากให้มันมากระทบกับความรู้สึกสนุกของเราบ่อยๆ ต้องใจเขาใจเรานั่นเองค่ะ